สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ซื้อ Energy หรือพลังงาน สำหรับเป็นค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมบน บล็อกเชน Tron นะครับ ง่ายๆ และก็รวดเร็วราคาถูกนะครับ สะดวก เริ่มต้นเลยครับ เพื่อนๆก็ไปที่ แอป Tron Link Pro ของคุณ เปิดขึ้นมานะครับ เรามี เหรียญที่จะซื้อ ในกระเป๋านี้ แล้วก็กดตรง ด้านล่างนะครับ Discover ตรงนี้นะครับ ทีนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Explorer จากนั้นก็ กดตรงนี้ครับ Search or Type ยู อาร์ แอล นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ คุณก็พิมพ์ด้านบนเนี่ยครับ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เราจะไปซื้อ ก็คือเว็บชื่อว่า Tron ขีดกลาง แล้วก็ Energy ครับ .com ครับ energy dot com นี่คือชื่อ เว็บที่เราจะไปซื้อพลังงานนะครับ คุณก็กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับนะ ถ้ามันขึ้นมาให้เรากด เข้าสู่ระบบเราก็กดไปก่อนนะครับจนกระทั่งมาถึงหน้านี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ คุณก็ไปที่นี่เลยครับ กดตรงนะกดตรงไหน กดตรงนี้ครับ เงินเข้าอีกแล้วครับท่าน <laughs> ไหนไปไหนแล้ว โอ้โห เงินเข้าตกใจเลยครับ กดตรงนี้ครับ ที่ buy อ่ากดเข้าไปเลยครับ buy เสร็จแล้วเราจะซื้อพลังงานไปใส่ ที่กระเป๋าทรอนของใคร แล้วก็ก๊อป กระเป๋าเขามาวางตรงนี้ครับ หรือ ถ้าเป็นซื้อให้กับกระเป๋านี้เลย ระบบมันก็ดึงกระเป๋าเรามาแล้วตรงนี้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ให้เราใส่ตรงนี้ครับ เช่นเราจะซื้อ สองร้อย เค สามร้อย เค หรือ สี่ร้อย เค ก็แล้วแต่เราครับ คุณก็ใส่ลงไปเลย เช่นสมมุติว่าผมจะซื้อ หนึ่งร้อย เค ก็คือ หนึ่งแสน ใช่ไหมครับ เติมศูนย์อีกสามตัว หนึ่งแสน ระบบมันก็จะคำนวณให้เลย ว่า หนึ่งแสน นี้คุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ดูครับ เราจ่ายก็คือเท่านี้ครับ สิบจุดห้า ที อาร์ เอ็กซ์ โหถูกมากเลย นะครับ ถูกมากเลย ปั๊บ เมื่อคุณได้แล้ว คุณก็ติ๊กถูกตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ต้องติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะ ถึงจะซื้อได้นะครับ ตรงนี้นะครับ พอติ๊กถูกเสร็จแล้ว กดปุ่มสีเขียวนะครับ place order จากนั้นกดที่ปุ่มสีฟ้า continue กด confirm ใส่ password เข้าไป กด confirm รออึดใจเดียว พลังงานส่งไปแล้ว complete เข้าแล้วครับ เป็นไงครับ เร็วทันใจจิ๊กโก๋ไหมครับ คุณสามารถซื้อพลังงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในราคาที่ถูก และก็สะดวกสบายประหยัดมากเลยนะครับ ง่ายด้วยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ร่ำรวยกับการทำธุรกรรมบนบล็อกเชน Tron โดยเฉพาะสมาชิก ออแคส ครับ สิ้นปีนี้ขอให้รับเงินล้านทุกคน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ